สวัสดีครับ นาเดนะครับ วันนี้เราจะนำเครื่อง Poco F2 Pro มาทำการทดสอบเล่นเกม ROV แพทใหม่ล่าสุดนะครับ ส่วนการตั้งค่าก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะปรับสุดทุกอย่างแล้วก็ปรับไปแล้ว ไม่รอช้านะครับ เรากดเริ่มเกมกันเลย ช่วงที่รอเลือกตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหมายเลขรุ่นกันก่อน ตัวนี้จะเป็น Mi ยู ไอ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็รุ่น ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรม หก กิก รายละเอียดก็ประมาณนี้ อ่ะ เข้าไปที่ตัวเกมก่อน เดี๋ยวเพื่อนบน ขอเลือกตัวถนัดนะครับ ไม่ใช่ถนัดสิ ตัวใช้บ่อย ใจจริง ก็ถือว่าชอบตัวนี้พอสมควรนะครับ เพราะว่ามันหนีได้ <laughs> มันหนีได้ มันคิวได้ก็โอเค สำหรับการทดสอบรอบนี้คงจะไม่มีการกดข้ามนะครับ เพราะว่าใช้การบันทึกจากระบบของตัวเครื่องก็คือแอปที่ติดมากับตัวเครื่องอ่ะ มันมีระบบบันทึกหน้าจอก็ใช้ตัวนั้น แล้วก็ตอนนี้ปรับการบันทึกแบบบิตเรทนะครับ สี่สิบ เมกะบิตเลยนะ ก็คือเป็นความละเอียดสูงสุด เดี๋ยวเรามาดูภาพใน YouTube กันว่ามันจะได้ภาพที่สวยขนาดไหนนะครับ ส่วนเรื่องไมค์ตอนนี้ต้องแจ้งว่านาเดใช้ไมค์แยกนะครับ ไม่ใช่ไมค์จากตัวเครื่อง เสียงก็อาจจะดังกว่าปกตินะครับ แต่เป็นไมค์ธรรมดานะ โบย่า บี วาย เอ็ม วัน ตัว สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองตอนนี้ก็รอเข้าเกมนะครับโอเค มาที่เกมแล้วนะครับ มาลุยเลย เราต้องรับหน้าที่แทงใช่ไหม เดี๋ยวขอดูรายชื่อก่อน โอเค เราต้องเป็นแทง <laughs> อ่ะ อืม เอาไงเนี่ย อยู่ข้างบนกันหมดเลยเหรอ เอ๊ะ อะไรเนี่ย อ๋อมีแครี่สอง อืม ฟาดเขาให้ เดี๋ยวช่วยกันดู frame rate ด้วยนะครับ ว่าเวลาเข้า fight นานๆ จะมีต่ำกว่า ห้าสิบเก้า ไหม เนาะ เจอ carry สองตัวนี่ก็หนักใจเหมือนกันนะ <laughs> ช่วงของยังไม่มี อ่า โอ้ สถานการณ์แบบนี้เราคงต้องกลับไปเติมเลือดดีกว่าไหม อืม อยากไปช่วย มาดูการตั้งค่านะครับ เอฟเฟกต์หมอกต้องปิดไว้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้ มันจะมืด เดี๋ยวเปิดไว้ก่อน ไม่งั้นมันกลายเป็นว่าได้ภาพสวยแต่มองศัตรูไม่ค่อยเห็นอะเนาะ นี่อย่าปล่อย อย่าปล่อย อย่าปล่อย อือหือติดสโลว์ โอ้โหยังไม่ไปไหนละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราสิตายสามหนึ่ง นี่ เอส คิว เจ เอส คิว หนีทันไหมหนีทันไหม ไม่มีของเลย ไม่มีของเลย จะบินหนีก็ไม่ได้ อืม มา มาเลนบนกันต่อนะครับ เลนบนศัตรู โอ้โห ศัตรูอยู่สามตัว สามตัวเราก็เปรี้ยวไม่ได้ สองตัวก็เปรี้ยวยากแล้ว อันนั้นน่ะ ส่งมาหลอกละ นั่น โอ้โห เข้าใกล้แล้วก็จุกเลย <laughs> เรียกว่าจุกเลยทีเดียว ต้องหนีก่อน รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี มาช่วยแล้วจ้า มาช่วยแล้วจ้า โอ้โห สายเวทไหมเนี่ย โอ้ ต้องถอยแล้วครับ ถอย ไม่ไหวแล้ว อือหือ เสียป้อมด้วย ก็คือฝั่งของเรานะครับ ก็ได้คิวเยอะนะ แต่ดันป้อมไม่ได้ ฝั่งโน้นก็มาแบบมาเป็น เป็นแพ็คเลยอะ แพ็คสอง แพ็คสาม อย่าเข้าทีละคน อย่าเข้าทีละคน รอก่อน อันตียังไม่เสร็จ มา อันตีมาแล้ว อย่า นี่ไง อันตีมาแล้ว เหลือตัวเดียวเหรอ เหลือตัวเดียวเหรอ โอ้โห เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด หนีไปไหน อ้าวเหลือใครเหลือย้อน เนี่ยได้คิวเยอะนะแต่ดันป้อมไม่ได้ ขอสักป้อมขอสักป้อม อือหือ หนีไม่ได้ นี่แน่ตีไปทีนึง โอ้ยโดน บุกเดี่ยวไม่ไหวนะ ไปร่วมแจมกับเพื่อนดีกว่า นี่ ซ้ำจังหวะดีไหมเอ้า โอ้วงแตกวงแตก วงเราแตก ถอยก่อนไหม อือหือ เฉียดไปนิดเดียวเองเทพยอนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวก่อน บนสาม โอเคมาพร้อมแล้วเดี๋ยวเปิดให้ มันแล้วมันอยู่ไหนกันเนี่ย คุมเชิงกันอยู่ครับ ต่างฝ่ายต่างยังไม่ โอ้ยคุมเชิงไม่ไหวแล้ว คุมเชิงไม่ไหวแล้วโอ้โห ตกกันดงเลย เอาไงดี อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยเยี่ยม อีกหน่อยโอ้โห โอเค สีแรกหนึ่ง โอ้โหติ จังหวะนี้แหละเอาป้อมให้ได้เพื่อน ป้อมต้องแตกแล้วจังหวะนี้ป้อมต้องแตกแล้ว โอ้โหคีบเดินช้ามาก คีบเดินช้ามาก มาแล้วคีบมาแล้ว เยี่ยมได้ป้อมกลางด้วยครับ